สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Police Talk ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์ค่ะเราจะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งรายการ Police Talk ค่ะก็จะเป็นรายการที่พาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมาร่วมพูดคุยถึงภารกิจนะคะภาระหน้าที่หรือว่า เรื่องของความสามารถต่างๆที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะมีความสามารถพิเศษต่างๆเนี่ยก็คือแตกต่างกันไปทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะมาพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ที่พามาพบเนี่ยนะคะฝากคุณผู้ชมค่ะกดไลค์กดติดตามนะคะแฟนเพจ Facebook เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะของเราหน่อยนะคะที่ Facebook ค่ะ Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเราจะมีการอัปเดตข่าวสารค่ะให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นประจำในทุกๆวันด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการของเราได้นะคะก็คือ YouTube Channel ค่ะ Police ที วี by uci media ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปเลือกชมนะคะรายการของ Police ที วี ได้เลยค่ะต้องบอกว่ามีหลากหลายรายการนะคะที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยค่ะและในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมแนนพาคุณผู้ชมนะคะมาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็แนนพามาที่เป็นห้องจ่ายยานะคะจ่ายเวชภัณฑ์ของโรงพยาบาลตำรวจซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่ที่แนนจะมาพูดคุยด้วยเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีความรู้ความสามารถมากๆเลยค่ะแล้วก็วันนี้อยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะขอต้อนรับว่าที่พันตำรวจตรีหญิงบุษบงเลี่ยมสุวรรณค่ะตำแหน่งเภสัชกรสบสองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะต้องบอกว่า มีโอกาสได้เจอพี่จอยเป็นครั้งแรกแล้วก็
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยนะคุณผู้ชมแนนก็ได้มีการพูดคุยนะคะกับพี่จอยมาบ้างแล้วส่วนหนึ่งต้องบอกว่าพี่จอยเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้อยากทราบว่า พี่จอยอ่ะทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาสอบแล้วเข้ามาทำงานเป็นตำแหน่งเภสัชกรคะ
อ๋อเอาตั้งแต่เริ่มเลือกเรียนเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะก็คืออยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกที่จะอยากมาเป็นเภสัชกร
ค่ะ ค่ะจริงๆอ่ะต้องบอกว่ามีคณะในฝันที่อยากเรียนตอนนั้นก็คือนิติศาสตร์แต่ด้วยความที่ตอนนั้นนะคะตอนเด็กๆอะยากจนแล้วคุณแม่ก็ป่วยบ่อยซึ่งเวลาเจ็บป่วยแต่ละทีโดยเฉพาะเวลาเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะก็ต้องไปโรงพยาบาลออกไปหาหมอเนี่ยก็ค่อนข้างยากโดยเฉพาะถ้าเป็นในตอนแบบกลางคืนกลางดึกแล้วตอนที่เราไปที่โรงพยาบาลนะคะเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์อ่ะคือเป็นเหมือนฮีโร่เลยที่แบบช่วยคุณแม่เราเราก็เลยเหมือนแบบถ้าเราได้เรียนทางสายการแพทย์อะค่ะก็จะสามารถนำความรู้นั้นอะมาดูแลมาช่วยรักษาดูแลคุณแม่ได้ดังนั้นก็เลยเลือกเรียนเภสัชนะคะแล้วก็ทิ้งทิ้งความฝันเรื่องนิติศาสตร์ไว้ก่อน
อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็เท่ากับว่าเรียน
ค่ะ
เอ่อ เภสัชก่อน แล้วก็ความฝันนิติศาสตร์ทิ้งไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แอบถามว่าตาม มาตามความฝันตัวเองหรือเปล่าคะ?
ค่ะเพิ่งมาตามความฝันได้หลังจากจบจบจบจากเภสัชแล้วก็ทำงานมาได้ประมาณพอห้าหกปีแล้วค่ะถึงได้มาตามความฝันเพราะแบบช่วงแรกก็คือไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนเพราะเรารู้ว่าเราอ่ะด้อยภาษาอังกฤษแล้วแบบเวลาจ่ายยากับคนไข้อยู่เวรอย่างเงี้ยค่ะมีต่างชาติมาทำยังไงดีวิ่งหนีก็ไม่ได้
อืม ค่ะ อาๆ อา ๆ ค่ะ
<laughs> เลยแบบต้องพยายามไปเรียนภาษาก่อนรู้สึกว่ามันจำเป็นมากกว่าแล้วพอเราเอ่อเรียนสำเร็จแล้วเราก็เลยได้ค่อยๆกลับมาตามความฝันของเรา
ค่ะ อืม ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการพูดคุยที่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีน้องๆนะคะ
ค่ะ
มี เอ่อ ลูกๆนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เรียกมานั่ง เอ่อ นั่งชมร่วมกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวแนนจะร่วมพูดคุยแล้วก็จะสอบถามว่า เอ๊ะ เภสัชกรเนี่ยเรียนยังไงนะคะ เผื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากจะสอบเข้าแบบนี้ค่ะ จะได้ดูพี่จอยนะคะ แล้วก็ดำเนินเป็นแบบอย่าง อา ทีนี้ค่ะต้องถามนิดนึงว่าการเรียนเนี่ยยากไหมคะสำหรับเภสัช
ยากค่ะ
<chuckles> เรียนอะไรบ้างคะเรียนยังไงบ้าง
<laughs> ยากค่ะ เรียนเหรอคะถ้าเอ่อปีแรกอะค่ะจะเป็นเหมือนความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นพื้นฐานมาเลยก็คือจะเรียนเหมือนคณะอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แต่พอเริ่มขึ้นปีสองปีสามจนถึงปีหกเนี่ยก็คือจะลงลึกเฉพาะทางแล้วค่ะโดยส่วนตัวจอยเองเนี่ยเรียนทางด้านบริบาลทางเภสัชกรรมเป็นหลักสูตรหกปีค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะเกี่ยวกับทางการดูแลผู้ป่วยทางคลินิก
อื
นะคะ
ม
ก็คือจะจะเกี่ยวกับว่าเลือกใช้ยาอย่างไรให้เหมาะสมการปรับยาให้เหมาะกับสภาพของผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะไปฝึกงานในโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือเริ่มฝึกงานตั้งแต่ปีสองเลย
อาๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อาจารย์ก็จะแบบส่งให้แต่ไม่ได้แบบไปคืออาจจะไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าเอ่อมากนักเพราะว่าตอนนั้นความรู้เรายังไม่มีแต่เหมือนเอ่อหลักสูตรของที่มหาลัยเนี่ยค่ะให้เข้าไปเพื่อให้คุ้นชิน
อา
กับการทำงานในโรงพยาบาลค่ะก็เหมือนไปดูก่อนอะไปไปไปศึกษาดูงานไปแบบดูพี่ๆเขาทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อาๆค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ได้แบบเหมือนซึมซับว่าแบบเออการทำงานในโรงพยาบาลเป็นแบบไหนพอเวลาเราจบ
อืม
ไปทำงานจริงหรือตอนฝึกงานตอนปีห้าปีหกก็ตามอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราอะปรับตัวเข้ากับแหล่งฝึกเข้ากับที่ทำงานอะได้ง่ายเพราะเหมือนเราถูกถูกฝึกมาอย่าง
อืม ค่ะ
อย่างแบบโอ้ตั้งแต่ปีสองเงี้ยค่ะอ่าก็เลยเหมือนไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยตื่นสนามเท่าไหร่
ค่ะ อุ๊ย ค่ะ อุ๊ย เรียน หก ปีนี่เรียนเท่าหมอเลยนะคะ
ใช่ค่ะหกปี ใช่ค่ะเท่าเลย
ทีนี้หมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยพี่จอยบอกว่า เอ่อ เลือกเรียนสาขานี้นะคะ ก็คือใช้เวลาเรียน หก ปี แล้วถ้าเกิดสาขาอื่นก็ต้อง หก ปีเหมือนกันไหมคะ
หกปีค่ะตอนนี้เภสัชกรเนี่ยก็คือเรียนหกปีก่อนหน้านี้อาจจะมีช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนหน้านี้คือมีหลักสูตรห้าปีด้วย
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าคู่ขนานกับหลักสูตรหกปีแต่ปัจจุบันปรับหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตคนไข้นะอ่าเกี่ยวกับ
อา ค่ะ
ความปลอดภัยต่อสุขภาพของคนไข้อย่างอย่างโดยตรงเลยนะคะเภสัชก็เลยต้องแบบเหมือนมีความละเอียดรอบคอบ
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ทีนี้อะเวลา
ค่ะ
เวลาเรียนเนี่ยค่ะ คือหมายถึงว่าจะต้อง เอ่อ เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษเนี่ยมาดีพอสมควรหรือเปล่าคะ เพราะหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ชื่อยาเอยเอกสาร
อ่าค่ะ
สรรพคุณอะไรต่าง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างที่บอกไปตอนต้นเนอะที่ว่าด้อยเรื่องภาษาอังกฤษก็คือจะเป็นทักษะในเรื่องของการพูดกับการฟังแต่ถ้าในเรื่องของการอ่านนะคะเราอาจจะต้องเรียนตำราที่เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
การอ่านบทความทางการแพทย์ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
อา โอ้โฮ
ดังนั้นเนี่ยทักษะอีกอย่างหนึ่งที่จะเรียนเภสัชได้ก็คือ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ดูอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าอยากจะเป็นเภสัชอย่างแรกเลย คือว่าจะต้องหนึ่งแหละ คือต้องมาวิทย์คณิตก่อน
ใช่ค่ะวิทย์คณิต
อาจจะต้องเรียนวิทย์คณิตก่อนในช่วง
ฟิสิกส์เคมีชีวะ
อ่า มสี่ ห้า หก หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างเรียนจะต้องทบทวนความรู้เรื่องภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะภาษาอังกฤษนี่ก็คือสำคัญมากมาเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับสายงานเภสัชกร
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราเข้าไปเรียนเนี่ยค่ะ เริ่มต้นเรียนแล้วก็ระยะที่เรียนเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วว่าต้อง ต้อง เอ่อ ทำหรือว่าดูเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อก็คือเอาไล่ตั้งแต่แต่ละชั้นปีเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าถ้าอย่างปีแรกอย่างที่บอกไปพื้นฐานอ่า
ค่ะ
ปีที่สองเนี่ยค่ะจะเริ่มเข้าวิชาทางเภเภสัชกรรมมากขึ้นนะคะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายว่าร่างกายของเราเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ระบบต่างๆไล่ตั้งแต่สมองหัวใจระบบทางเดินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าเวลาที่ยาไปออกฤทธิ์อ่ะมันจะไปออกฤทธิ์ยังไงการทำงานเป็นยังไง
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อการเรียนอ่ะถ้าอย่างในในปีสามนะคะก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับทางด้านแลบอ่ะต้องมีทำแลบค่ะก็คือ
ค่ะ อืม
จะมี แลบทาง คิว ซี ก็คือเป็นเกี่ยวกับตรวจหาปริมาณสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นทักษะที่ใช้ในเภสัชกรอุตสาหการ
อ๋อ
อ่าที่จะไปทำงานในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีการแบบตรวจ
อืม อ๋อค่ะ
เอช พี แอล ซี ตรวจแลบทำแบบเหมือนในห้องปฏิบัติการอะที่ที่เราเคยเห็นในหนังอะค่ะ syringe อ๋อหยดสารไปแล้วเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเรียนแบบนั้น
ค่ะ อา อาๆค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีวิชาที่เรียกว่า pharmacognosy หรือว่า botany แล้วแต่มหาลัยค่ะที่จะเลือกเรียนก็คือเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพร
อื ม อา
อันนี้อันนี้รู้สึกว่าจอยรู้สึกว่าค่อนข้างยากเพราะว่าต้องแบบจำชื่อ ชื่อวงใช่ชื่อวงชื่อแบบ
สมุนไพร
ชื่อของสมุนไพรนั้นๆนะคะ
คล้ายๆว่าเป็นตระกูลพืชว่าพืชตระกูลนี้เนี่ย
ใช่ ใช้เป็นยาอะไรออกฤทธิ์อย่างไร
ออกฤทธิ์ อา อา
นะคะแล้วก็เท่านั้นไม่พอ
ค่ะ
จะมีแบบสอบแลบที่แบบไปเอาไปเอาแบบพืชอะค่ะมาให้เราไอเดนด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนแบบเราต้องรู้จักว่าพืชนั้นอนอกจากสรรพคุณแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักหน้าตารูปร่างดมกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะความแตกต่างของของของคิดว่าเป็นวิชาที่ยากทีเดียว
อืม อุ๊ยยากอะ อันอันนี้ที่พูดคือเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คืออาจารย์จะมีอาจจะไปเด็ดเป็นใบมาหรืออาจจะเป็นกิ่งมาหรือเปล่าอา
อ่าเป็นเป็นเป็นเง่ามาก็มีค่ะขิงข่าเอ่อขมิ้นอย่างเงี้ยค่ะต้องแยกให้ออก
อา อา อ๋อแล้วก็ให้ให้เรามาแบบระบุลักษณะเฉพาะของเขา
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
ว่าอันนี้ลักษณะแบบนี้นะกลิ่นแบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็คือระบุชื่อ
ค่ะ ใช่ระบุชื่อเราบางทีก็ระบุข้อบ่งใช้ด้วยซ้ำว่าต้องใช้ในการรักษาโรคอะไร
ว่ามันคืออะไร อื ม
แล้วจริงๆอ่ะเรื่องของสมุนไพรอะค่ะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะคะเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่แบบสะสมมาตั้งแต่โบราณกาลคือถ้ามีความรู้ด้านสมุนไพรจริงๆแล้วอ่ะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะที่พิสูจน์ได้เพราะว่ามีการแบบใช้มานานนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ยาบางอย่างยาสมุนไพรอะค่ะวิธีใช้ต่างกัน
ค่ะ อา
บางอย่างต้องแบบใช้ดิบบางอย่างต้องเอาไปผ่านความร้อนบางอย่างต้องฝนบางคือคือมีความละเอียดลึกซึ้งมากเลยแต่ตอนนี้เอ่อคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว <laughs> ค่ะ
เอาไปต้ม อา ค่ะ อันนี้คือทุกคนจะต้องเรียน
ทุกคนต้องเรียนค่ะ
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบสายไหนก็คือจะแยกเฉพาะอีกทีหนึ่งอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าพื้นฐานต้องเรียนเหมือนกันทุกๆทุกๆสายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้คือปีสาม
ปีสามแล้วก็จะมีพวกวิชาทาง
ค่ะ
เมดเคมนะคะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของยา
อ
โครงสร้างขืองแบบสารต่างๆสารประกอบต่างๆซึ่งมันจะนำมาซึ่งซึ่งกลุ่มยาต่างๆค่ะ
ม อืม
แล้วก็เป็นพื้นฐานของการที่เราจะรู้จักว่าการแพ้ยาข้ามกลุ่มเป็นยังไงโครงสร้างใกล้เคียงกันหรือเปล่าหรือว่าแพ้ที่ตัวหมู่แทนที่หรือแพ้ที่ตัวโครงสร้างหลักอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะลึกซึ้งในแบบลงลึกไปด้านด้านเคมีเลยค่ะจะเน้นหนักไปทางด้านเคมีค่ะเรียนเภสัชเนี่ย
โอ้โฮ โอ้ค่ะ อืม
คิดว่าถ้าในสามวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยเคมีมาอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อื
อ่าฟิสิกส์ก็จะมีบ้างนะคะ
ม แต่ว่าเคมีมาอันดับหนึ่ง
ใช่แต่ว่าเคมีมาอันดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นสายบริบาลเภสัชกรรมเนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของชีวะมาด้วยเพราะเราต้องรู้ว่า เวลาที่ยาเข้าไปในร่างกายแล้วจะออกฤทธิ์ยังไงคือกึ่งกึ่งว่าเราอ่ะเหมือนเรียนแบบแบบแบบคุณหมออะค่ะคุณหมอท่านก็จะเน้นเรื่องแบบ
อ่าค่ะ
ชีวะ
อืมก็คือว่าให้ยาไปแล้วเนี่ยเวลาไปออกฤทธิ์เนี่ยกับผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นยังไงไปออกฤทธิ์ตรงไหนตรงจุดไหมอะไรแบบนี้เหรอคะอ๋อก็คือเราจะมาเรียนเอาตอนปีห้าแล้วก็หก
นะคะ อ่าใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าหมายถึงว่าหมายถึงว่า
หรือเปล่าคะ เฉพาะด้าน
เฉเฉพาะด้านเนี่ยจะมาเริ่มแยกประมาณ ปีห้า
ปีห้า
ปีปีสี่เทอมปลายปีห้าอย่างเงี้ยค่ะที่จะเริ่มแบบเริ่มแบบแยกสายใช่ค่ะแต่ว่าหนึ่ง
อ่า ค่ะ เจาะลึกอ๋อ
หนึ่งถึงสี่ปีแรกเนี่ยเรียนเหมือนกันหมดพื้นฐานเท่ากันหมดนะคะอ่ะลืมเล่าอีกนิดนึงก็คือเอ่อมันจะมีแลบของถ้าอย่างปีสี่อะค่ะจะเป็นแลบของการทำยา
อืม ค่ะ ค่ะ อื
อ่าเราจะได้ทำยารูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแกรนูที่แบบเป็นเป็นแบบเหมือนเป็นผง
ม ค่ะ
แล้วเอาไปทำให้มันกลายเป็นเม็ดเล็กๆอ่ามันจะมีแบบเหมือนหลักการว่าเอ่อเพื่อป้องกันการความยาชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือให้มันคงตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เรียนแบบแลบที่เป็นยาเม็ดก็ต้องเอาใส่สารต่างๆอ่าลงไปในเครื่องนะคะแล้วก็ตอกเป็นเม็ดยา
อ่า อ่าค่ะ อืม อื
อ่าตอกเป็นเม็ดยาไม่พอค่ะก็จะมีอีกแลบหนึ่งที่เอาตัวเม็ดยาเนี้ยไปทดสอบค่าอย่างเช่นค่าการละลายว่ายาเนี่ยแตกตัวได้ไหมละลายหรือเปล่าแล้วก็ต้องดูดสารนั้นอะเอาไปวิเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรียนเรียนกระบวนการผลิตยาทั้งหมด
ม อืม อืม
ในปีสี่ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าอ๋อยาเนี่ยมันดูดซึมแบบนี้นะมันลงไปในกระเพาะแล้วมันจะละลายแบบนี้นะยาแต่ละตัวคุณสมบัติเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะมีความแตกต่างกันคือมันจะลงลึกในเรื่องของยาในทุกๆมิติเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วแนนถามนิดนึงว่าอย่างปกติเวลาเราปวดหัวเนี่ยคุณผู้ชมเราก็อ่ะซื้อยาแก้ปวดมากิน
ค่ะ ค่ะ
ยี่ห้อไหนก็ได้เราก็ซื้อมากินแต่ทำไม เราปวดหัวทำไมเรากินยาแก้ปวดแล้วมันก็รู้สึกว่าเราหายปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
เราเอ่อปวดแบบเราเป็นไข้เรากินยาแก้ปวดไปเราก็หายเป็นไข้ทำไมมันมันรู้ได้ยังไงคะจะไปออกฤทธิ์ตรงไหน
อ่า อา ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็คือต้องศึกษาลงลึกคือยาเนี่ยเวลามันเข้าไปในร่างกายเนี่ยค่ะมันก็จะไปอ่าถูกถูกละลายนะคะอ่าที่กระเพาะแล้วก็ไปดูดซึมลำไส้แล้วแต่ตัวยานะคะอันนี้พูดแบบพูดให้เห็นภาพโดยทั่วๆไปแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะดูดซึมค่ะเข้ากระแสเลือดนะคะแล้วก็ในร่างกายของเราอ่ะจะมีตัวรับต่างๆเช่นเขาเขาจะเรียกว่า
ค่ะ อ่ะอ่ะ อ่า
receptor
ค่ะ
อ่าในร่างกายของเราถึงต้องศึกษาเอ่อเกี่ยวกับชีววิทยาไงคะว่าอ่าร่างกายเราประกอบด้วยส่วนต่างๆอะไรบ้างเพื่อจะมาสัมพันธ์กันว่าอ่ายาตัวนี้นะ
อ่า อ่าอ่า
จะไปยับยั้งที่ receptor นี้นะหรือไปยับยั้งสารนี้ทำให้อาการที่ที่สารเนี้ยจะเป็นจะเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยปวดหรือทำให้เราเกิดการอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา อืม
อ่า
ค่ะ
ใช่แล้วยาไปยับยั้งมันก็เลยทำให้เราหายปวดหรือหายอักเสบ
อ๋อ ก็แสดงว่าร่างกายเราเนี่ยมันรู้
อ่า
auto เลยใช่ไหมคะ พออย่าง อย่างสมมุติว่าเรา เรากินยาแก้ปวดเข้าไป พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย ยาละลายแล้วเรียบร้อย มันก็จะมีไอ้ตัวรับมา แล้วก็จะรู้ว่าร่างกายเรามันปวดตรงไหน
ขึ้นอยู่กับยาค่ะแต่ว่าเหมือนโดยทั่วๆไป
อืม อา
สภาพสภาพของร่างกายเนี่ยเวลาที่เราสมมุติว่าเราปวดใช่ไหมคะ
ๆ อา
มันจะหลั่งสารมาชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสารเนี้ยทำให้เราปวด
อา
ยาเนี่ยให้ไปเพื่อยับยั้งสารนี้มันจะเหมือนจำเพาะกับ
อ๋อ
โดยเฉพาะกับสารเนี้ยอ่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไข้ก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อืม
ค่ะเออหรือแบบแบบคนบางคนบอกอ้าวก็เป็นตรงขาสมมติอ่าขาพลิกขาแพลงอักเสบทำไมกินแล้วมันไปออกฤทธิ์ตรงขาได้
อา เออ
ยาตัวเดียวกันอ้าวปวดไมเกรนอ้าวก็กินยาอ้าวก็มันก็ไปออกฤทธิ์อ่าใช่ค่ะคือยาเนี่ยมันไปยับยั้ง
อา มันก็หายอา ใช่
เขาเรียกว่าไปยับยั้งสารอ่าที่ทำให้เกิดความปวดที่ทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ อ
นะคะอ่ามันมันมันหลั่งออกมาทั่วร่างกายนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ายามันไปจับไงคะมันก็เลยทำให้อาการดีขึ้นหรืออย่างยาตัวอื่นๆเช่นเกี่ยวกับลดความดันก็ไปจับกับ
ื มค่ะโอ้ ค่ะ
receptor อ่าอย่างเช่นที่ที่หลอดเลือดอย่างเงี้ยค่ะทำให้หลอดเลือดขยายตัวพอหลอดเลือดขยายตัวก็ทำให้ความดันลดลง
ค่ะ อ
อย่างเงี้ยืค่ะ
ม ค่ะ ทีนี้อย่าง เอ่อ เรื่องของการเรียนเนี่ย อันนี้เป็น เอ่อ เรียน เรียนใน เอ่อ คณะ สาขาอะไรนะคะ
สาขาบริบาลทางเภสัชกรรม
บริบาลบริบาลทางเภสัชกรรมแสดงว่าจะต้องมีสาขาอื่นอีกที่ให้เราเลือกเรียนเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เยอะค่ะอ่ะแบ่งง่ายๆนะคะเภสัชกรจะแบ่งเป็น
อืม
pharm care กับ pharm sci pharm care ก็คือเป็นการดูแลผู้ป่วย
ผู้ป่วย ค่ะ
ค่ะก็จะแยกย่อยออกเป็นเภสัชกรโรงพยาบาลเภสัชกรชุมชนก็คือเภสัชกรร้านยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ต้องเรียนเหมือนกันก็คือเรียนในด้านของการดูแลผู้ป่วยนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเภสัชกร
อืม
pharm pharm sci pharm sci เนี่ยจะเป็นสายโรงงานพูดง่ายๆนะคะคือสายโรงงานแต่มีแยกย่อยกว่านั้นนะก็คือเป็นเภสัชกรอุตสาหการนะคะก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ อา
คิว ซี อ่าก็คือควบคุมคุณภาพ
ค่ะ
คิว เอ อ่าแล้วก็มี อาร์ แอนด์ ดี ก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ยา
อ
คือกว่าจะได้ยามาตัวหนึ่งเนี่ยค่ะต้องมีการที่จะนำมาวิเคราะห์ว่ามีสารสำคัญนั้นไปออกฤทธิ์ยังไงแล้วไม่ใช่จบแค่นั้นค่ะกว่าที่จะมาเป็นยาหนึ่งเม็ดให้เราทานเนี่ยต้องต้องมีสารที่เอาไปประกอบด้วยไม่ใช่ว่ายาหนึ่งอย่างพาราก็คือพาราอย่างเดียวเลยไม่ใช่ต้องมีสารอย่างอื่นอย่างเช่นยาเม็ดอย่างเงี้ยค่ะต้องมีสารที่เติมเข้าไป
ื ม ค่ะ อา อา
เพื่อให้มันเกาะตัวกันนะ
อาๆ
อ่าเป็นเม็ดได้สามารถตอกได้
ค่ะ อา
แต่ถ้าตอกได้อย่างเดียวไม่ละลายก็จบถูกไหมคะเพราะว่ากินไปก็คือไม่ละลายไม่ได้มันก็ต้องมีสารที่มันช่วยละลายคือมันมีหลายอย่างประกอบกันนั่นแหละค่ะ
อา อา
อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยก็คือเป็นฝ่ายที่พัฒนาตำรับผลิตภัณฑ์ออกมาให้มาเป็นยาแต่ไม่จบแค่นั้นค่ะอ่าหลังจากที่เป็นยาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้ในมนุษย์ได้เลยต้องมีการศึกษาทางเคอ่าทางคลินิกหรือว่าทดลองนั่นแหละค่ะก็คือต้องเริ่มตั้งแต่ในในสัตว์ทดลองไล่มาจนถึงในมนุษย์ในมนุษย์ก็มีหลายเฟสค่ะหลายระยะนะคะขึ้นอยู่กับว่าในระยะไหนเป็นใช้ใช้กลุ่มตัวอย่างที่เป็นบุคคลที่สุขภาพดีอ่าเพื่อดู
อืม อา ทดลอง อา ค่ะ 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 ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็จะต่างกันเพื่อดูว่ายามีพิษไหมมีการขับออกทางไตหรือขับออกทางตับต้องระวังในผู้ป่วยกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งมาใช้ในผู้ป่วยจริงๆ
อืม อืม
แล้วดูว่า การที่ให้ยาไปกับไม่ให้ยาอันไหนดีกว่ากันหรือเทียบกับยาที่มีอยู่แล้วที่ใช้ในการรักษาโรคเดียวกันคือกว่าจะกระบวนการกว่าที่ยาจะออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากค่ะ
อืม อื
ใช่ก็จะเป็นหน่วยที่แบบ
ม
อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็มีที่เป็นเขาเรียกว่า ซี อาร์ เอ ก็คือ ผู้ประสานงานวิจัย
ค่ะ
ตรงนี้เภสัชก็ไปมีบทบาทก็คือเป็นเป็นคนที่ทำงานวิจัยคือที่ว่าค่ะเอายาไปทดลองนะคะถึงจะออกมาเป็นยาคือถ้าถ้าเป็นยาเนี่ยแสดงว่าจะต้อง
อืม ค่ะ
มีประสิทธิภาพในการรักษาอ่าแล้วหน่วยต่อไปที่เภสัชที่เป็นแผนกอะค่ะก็คือที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนอ่า
อืม อืม
ก็คือเภสัชแผนกที่เป็นแบบเอ่อ อาร์ เอ นะคะก็จะไปขึ้นทะเบียนยาแล้วก็จะมีเภสัชในส่วนที่เป็นคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ อา
อ่าเภสัชที่เป็นทำงานในอย.อย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างนะคะ
อืม ค่ะ
ในการที่จะควบคุมว่ายาที่ออกมาสู่ท้องตลาดแล้วอะ
อืม
ปลอดภัยกับผู้บริโภคปลอดภัยกับประชาชนไหมเห็นไหมคะทุกกระบวนการตั้งแต่ยังไม่เป็นยาจนถึงเป็นยาออกสู่ท้องตลาด
อืม อา ค่ะ
วิชาชีพเภสัชเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
เออแล้วทีนี้หมายถึงอันเนี้ยมันเป็นยาที่มันเป็นเม็ดแล้วถ้าเป็นพวกวัคซีนเนี่ยเกี่ยวกับเภสัชกรไหมคะ
ก็เกี่ยวค่ะยาทุกอย่างเลยค่ะรวมถึงวัคซีนด้วย
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มเภสัชกรที่สามารถที่จะไปเอ่อทดลองเข้าห้องทดลองอยู่ในแลบเพื่อดูเอ่อวัคซีนต่างๆส่วนผสมหรืออะไรแบบนี้ก็คือต้องผ่าน
ใช่ ค่ะอาจจะอาจจะไปอยู่ในในทีมเพราะอาจจะมีแบบ
อืม
วิชาชีพอื่นๆเช่น
ค่ะ
นักชีววิทยาหรือว่าเทคนิคการแพทย์อะไรอยู่ในอยู่ในห้องปฏิบัติการนั้น
ค่ะ อืมแล้วอย่างเงี้ยตอนที่เราเรียนอะค่ะก็คือมันจะต้องมีการเรียนเรื่องสรีระร่างกายอันนี้ต้องเข้าไปเรียนร่วมกับเอ่อนักศึกษาแพทย์พยาบาลหรือว่าต้องไปไปดูร่างของอาจารย์ใหญ่ด้วยไหมคะ
ค่ะ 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 ดูค่ะต้องดูด้วยก็คือแบบเวลาเรียนนะคะ
ถ้า ค่ะ
สมสมมุติว่าเส้นเลือดหรืออะไรเราต้องจำท่องจำเหมือนกับที่ สายการแพทย์อื่นๆเรียนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องรู้เรื่องไม่งั้นเราก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องถูกไหมคะ
อ๋อ
อ่าต้องต้องต้องศึกษาเหมือนกันแล้วพอ ถึงช่วงนึงเนี่ยอาจารย์ก็จะพาไปดูร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อศึกษา เพื่อศึกษาของจริงว่าว่าเป็นอย่างไรใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ สรีระเป็นยังไงข้างในร่างกายเพราะว่าจะได้รู้ว่าพอทานยาเข้าไปพอมันละลายแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ตรงส่วนไหนบ้าง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ตรงไหนใช
แล้วก็จะมีผลกระทบอะไรกับร่างกายมนุษย์บ้าง
่ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เวลาเรากินยาเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะในในฐานะเภสัชอย่างเงี้ยคือถ้าผู้ป่วยต้องทานยาเยอะๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของการตกค้างอยู่ในร่างกายไหมคะ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ายาใดที่จำเป็นที่คุณหมอสั่งให้ผู้ป่วยทานอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ยาเบาหวานยาลดยายารักษาเบาหวาน
ค่ะ
ยาลดความดันโลหิตนะคะ
ค่ะ
ยาพวกนี้จำเป็น
ค่ะ
ต่อให้ยาจะตกค้างในร่างกายหรือมีผลต่อไตอะไรยังไงจำเป็นเพราะว่าถ้าเกิดไม่คุมโรคที่เป็นโรคเรื้อรังของคนไข้อะค่ะ
ค่ะ
ผลร้ายที่ตามมามีมากกว่า
อื
อ่า
ม
คุณหมอจะมีการตรวจติดตามระดับ ระดับค่าการทำงานของตับของไตอยู่แล้วก็คือเวลามาหาคุณหมอตามนัดอะค่ะจะมีการเจาะเลือดซึ่งอันนั้นแหละเป็นการติดตามหรือว่าประเมินว่าคนไข้เนี่ยยังเหมาะจะใช้ยานั้นอยู่ไหม
ค่ะ อา ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะดังนั้นน่ะถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะคะ คนไข้ไม่ต้องกลัวเลยทานยาต่อเนื่องตามแพทย์สั่งได้เลยคือจะเจอเยอะมากเวลาที่แบบมามาจ่ายยาค่ะแล้วก็คุยอย่างเงี้ยคุยกับคนไข้ก็จะมีคนไข้จำนวนไม่น้อยเลยที่
ค่ะ ค่ะ ที่วิตกกังวล
ที่วิตกกังวลแล้วก็ไม่กินยาตามหมอสั่ง
อา
<laughs> ก็อยากจะบอกว่าถ้ายาไหนที่จำเป็นเป็นยาโรคเรื้อรังอะค่ะทานเถอะค่ะทานตามคุณหมอสั่งคือถ้ามาตรวจตามนะทานยาตามหมอสั่งคุณหมอท่าน
เนาะ
พิจารณาอยู่แล้วว่ายานี้ควรปรับหรือเปล่าปรับตามตับตามไตไหมนะคะหรือว่าควรหยุดหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ต้องมาตรวจนะคะไม่ใช่ว่าแบบรับยามาหาคุณหมอครั้งนึงแล้วก็ไปหายไปเลยไปซื้อยาทานเองอันเนี้ยอันตราย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ เอออย่างเช่นแบบจริงๆแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของโรคความดัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันตรายนะเพราะว่าคนสูงอายุเป็นกันเยอะแล้ว
อันตราย ใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยคุณผู้ชมไม่ค่อยเอ่อ ไม่ค่อยทานยาคือคือเหมือนกับแบบว่าโอ๊ยกินยาเยอะไม่เอาดีกว่า
ค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
เออไม่ไม่กินยา
โดยส่วนตัวถ้าเวลาเจอคนไข้นะคะโดยเฉพาะถ้ามามาแบบว่าเอ่อให้รับยาความดันครั้งแรกจะอธิบายเลยว่าความดันเนี่ยเป็นภัยเงียบนะคะ
อืม
คือถ้าเราไม่กินยาคุมความดันไว้เนี่ยอนาคตข้างหน้าอาจจะเสี่ยงเป็นโรคเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับหัวใจอย่างเช่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยนะต้องแบบเหมือนต้องพยายามพูดให้เขาเห็นภาพว่า
อืม
ความจำเป็นที่ต้องกินยาแต่ไม่ใช่กินยาอย่างเดียวค่ะอ่าเภสัชไม่ได้อธิบายแค่ยานะคะก็อธิบายเสริมไปด้วยว่าต้องลดพวกอาหารที่มีเกลือเป็นส่วนประกอบคือของเค็มของหมักดองซอสปรุงรสผงชูรสอย่างเงี้ยค่ะพวกซอสซีอิ๊วต่างๆก็คือต้องลดด้วยของหมักดองก็ด้วยนะคะอย่างเงี้ยืค่ะก็คือมันมีผลกระทบต่อความดันโลหิต
อา อาค่ะ ค่ะ อ ม อืมค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้เนี่ยบางทีเราคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นอะไรหรอกนะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะ
นะคะ อ่า ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เป็นความดันเนี่ยโอ๊ยคุณผู้ชมไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่รับชมรายการของเราอยู่นะคะก็ถ้าหากว่ามีโรคอะไรที่ต้องรักษาหรือว่าเป็นอะไรที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรง
ใช่ค่ะ
ถ้าเราดูแลตัวเอง อยู่ใกล้คุณหมอ อยู่ใกล้เภสัชกรเนาะ แล้วก็รับการรักษา
ค่ะ
แล้วก็ทานยาอย่างต่อเนื่องเนี่ย คิดว่าเอ่อความปลอดภัยมีมากกว่ามีมากกว่าผลเสียที่จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือแนนเห็นหลายเคสนะ ที่ไม่ทานยาแล้ววูบไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มันจะมียาบางประเภทค่ะที่เป็นยาทานตามอาการเช่นยาแก้ปวดยาอักเสบยาแก้อักเสบหรือว่ายาแก้ปวดไมเกรนเคยได้ยินข่าวไหมคะที่ยาทานยาแก้ปวดไมเกรนแล้วมือแบบมือ
อืม อืมอืมอืม ชาผื่นขึ้น
มือใช่มือชาแล้วบางคนนี่ก็คือมือดำไปเลย
อ
ค่ะอันนั้นน่ะคือยาไมเกรนบางชนิดนะคะจะไปมีผลเนี่ยหดหลอดเลือดแล้วทำให้หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยด้วยความที่เส้นเลือดมันเล็กอะค่ะเลือดไม่ไปเลี้ยงก็ทำให้เกิดเนื้อตายได้เลยอันเนี้ยสำคัญมากว่าถ้ายาไหนที่ให้กินตามอาการก็คือถ้าถ้าหายแล้วก็คือควรหยุดอาจจะต่างกับเมื่อกี้ที่เป็นยาแบบรักษาโรคเรื้อรังความดันเบาหวานค่ะแต่ถ้ายาแบบแก้ปวดอ่าตามอาการอย่างเงี้ยค่ะหายแล้วก็หยุด
ื ม อืม อืม อ่า อืม
นะคะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องนะคะที่เราพูดคุยกันไปก็คือเอ่อเรื่องของยาที่เราต้องกินอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องที่พี่จอยแนะนำเรื่องของยารักษาตามอาการ ซึ่งถ้าเป็นยาที่ทานต่อเนื่อง คุณผู้ชมก็สามารถที่จะทานต่อเนื่องได้เลยนะคะ แล้วก็มาพบคุณหมอแล้วก็มาพบเภสัชนะคะ พูดคุยกันได้แล้วก็เอ่อทานได้แบบจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออยู่ใกล้ชิดคุณหมอความอันตรายก็ก็จะค่อนข้างที่จะน้อย แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เป็นยาที่จะต้องกินเขาเรียกว่ากินตามอาการ คุณหมอก็จะสั่งว่ากินสักห้าวันเจ็ดวันอ่ะคุณต้องหยุดทานแล้วนะ ถ้าอาการดีขึ้นให้หยุดยา แต่บางคนเนี่ยไม่หยุดก็อาจจะมีอาการมีผลข้างเคียงอย่างเช่นอ่ะมือชาหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะถึงกระทั่งเนื้อตายเอออันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะหรือบางบางชนิดมีผลกับไตอย่างเงี้ยค่ะกินมากๆก็คือไตเสื่อมได้เหมือนกันอย่างเช่นพวกเอนเซด
เออ อืมอันนี้ก็คือ อืม คือยาตามอาการ
ค่ะ ใช่
นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมได้รับความรู้ในเรื่องของยาไปพอสมควรนะคะ แล้วก็ได้ให้ความรู้น้องๆที่อาจจะนั่งดูเอ่อรายการอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่อยากจะเป็นเภสัชกรนะคะ ก็ได้ศึกษากันไปเบื้องต้นแล้ว แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Police Talk สำหรับวันนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมยังติดตามรายการของเรานะคะกับพี่จอยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยได้พูดคุยนะคะในเรื่องของการใช้ยานะคะแล้วก็มีความรู้นะคะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆนะคะที่อยากจะเป็นเภสัชกรเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเรายังอยู่กับพี่จอยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยว่าหลังจากที่เอ่อเป็นเภสัชกรแล้ว มาสอบเข้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วมีหน้าที่อย่างไรบ้างที่จะต้องช่วยงานในหน่วยงานนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมาติดตามใหม่อีกรอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณว่าที่พันตำรวจตรีหญิงบุษบงเลี่ยมสุวรรณค่ะตำแหน่งเภสัชกรสบสองมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาติดตามเราสองคนได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของเอ่อยาเรื่องของความรู้ในเรื่องของเภสัชกรกันต่อสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ